กราบสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับผมต้นคนดีคนเดิมคนนั้นคนนี้นะครับ นี่เลยวันนี้พาเวลเน็ตเวดว่ะเพื่อน นี่ไงเปิดไปแค่2ทีตอนแรกว่าจะไม่ได้อัดคลิปก็เลยอัดหน่อยละกันไม่ได้คิดว่าจะได้ โอ้โหต้องบอกก่อนว่าตอนผมอัดคลิปผมไม่ได้อัดเสียงอันนี้ผมมาพากย์ทีหลังนะอาจจะแบบ เบอร์นิดนึงแบบไม่ค่อยตรงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็โหลดนานเกินเพื่อนนี่มันจะล็อกได้ไหมเนี่ยสรุปผมจะได้หรือเปล่าครับเนี่ยนี่ไงสุดท้ายก็ได้มา พาเวลเน็ตเวด ผมอยากได้แล้วผมอยากได้ตัวนี้เลยตัวเดียวเลยในแพ็คเนี่ยแพ็คยูเว่เนี่ย2ทีจริงหรือเปล่าดูดิเพื่อนๆดูดิ2ทีจริงหรือเปล่าเปิดไปแค่2ทีว่ะ แค่อยากได้เน็ตเวดผมก็ได้มาแล้วอะโอ้โห มือโคตรทองว่ะน้อง ของจริงว่ะ เดียวเปโลนี่ผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะผมอยากได้เน็ตเวดตัวเดียวในแพ็คนะ เพราะว่าเอามาเปิดเส้นแบบปีกซ้ายได้ปีกขวาได้เอาไว้เปิดไง ทำไมมันเป็นสีดำๆนะ แน่หยอกนะเพื่อนๆหยอกหยอกหยอก หลังจากเกลือแพ็คโรนัลดินโญ่มาก็ขอให้ผมดวงดีหน่อยละกัน พี่โค ขอบคุณครับพี่ อย่างน้อยพี่ก็ไม่ทอดทิ้งผม อู้หู โคตรเอาเรื่องว่ะทุกคน เดี๋ยวไปอัพพลังกันเลย ไปอัพพลังกันเลยทุกคนล่ะลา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  ไปอัพ อัพดิ ยังไม่อัพอีก อัพสักที จัดไป ยัดไป เวลตัน30 24แล้ว28ยังไง ยังไง29แล้ว ที่ผมใช้อลพันนะผมอยากเก็บอลหมื่นไว้ไงไม่มีอะไรหรอกทุกคน มันไม่ได้ต่างกันหรอก <laughs> เดี๋ยวไปดูตอนเอาเข้าทีมกันเลย ไปเอาเข้าทีมกัน ไปดิ ไม่ใช่ทีมนี้ ทีมนี้แหละทีมนี้แหละ จัดไป เน็ตเวทเอาเข้ามา เอาเข้ามาไงแทนใครนะ แทนใครดี คิดนานเกินแทนใคร แทนแบ็คแฮมไป แทนแบ็คแฮมนี่ คุณเชื่อผมดิไอ้ต้น แทนแบ็คแฮมเนี่ย นั่นแหละแทนแบ็คแฮมไป ไปอัพพลังกันเลย ไม่ใช่ไปอัพ status กันเลย โอ้โห auto ไปเลยละกันนำร่อง auto นำร่องไปเลยดูค่าพลังดิทุกคนแบบ กองกลางทั้งแถวอะเล่นได้หมดอะ ก็ยืนยันไปเลยละกัน 97 ตึงๆว่ะทุกคน ไม่ต้องตกใจมันตันร้อยแต่ว่าค่าทีมเราต้องร้อยนะเพื่อนๆ ไปเอาแบ็คเคนบาวเข้ามา แบ็คเคนบาวอยู่ไหน เอาแบ็คเคนบาวเข้ามาเร็ว นั่นแหละ แทนไป นี่ไง100ตึงๆไงทุกคนลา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  โคตรโหดโคตรอันตรายเล่นปีกซ้ายได้ปีกขวาได้แทนแบ็คแฮมเลยนี่อ่ะซ้ายได้ขวาได้กลางรุกได้กลางธรรมดาได้โอ้โห โคตรครบเครื่องแต่ว่าไม่สุดสักทางนะแต่ว่าเปิดดีเปิดแม่น เดี๋ยวไปดูค่าพลังกันหน่อยทุกคน เล่นปีกขวาก็ได้ นั่นแหละไปดูค่าพลังกันหน่อย สูง177อายุ30ถนัดเท้าขวา ยังไง ยังไงเลื่อนดิ เลื่อน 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 เลื่อนสักทีเฮ้ยไอ้ต้น ไม่ นี่ดูเป็นสไตล์ roaming flank ไม่ได้จะไม่ค่อยวิ่งหาช่องจะเป็นคล้ายๆแบบกองหน้า false nine อ่ะ ดูกองกลางเล่นได้หมดปีกทุยปีกซ้ายปีกขวากลางรุกกลางธรรมดาดูค่าพลังเกมรุก80ควบคุมบอลครองบอล แล้วก็เลี้ยงบอลก็80ไปนี่เกมรุก80ควบคุมบอล85เลี้ยงบอล85ครองบอล83ส่งสั้น86ส่งไกล เท่าไหร่83ดูเขียวหมดทั้งแถบเลยดูดิเพื่อนๆความคมก็80โอ้มง64ไม่ได้เท่าไหร่เพราะว่าตัวเล็กไงสูง177 set piece ก็ได้นิดหน่อย ปั่นโค้งก็81ก็ กำลังใช้ได้ไม่ได้โค้งมากแต่ก็โค้งอยู่ เกมรับก็ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเป็นตัวรุกนะ ตัวรุกธรรมชาติ ความเร็ว84 speed ต้น85 kick power 90เป็นคนที่เท้าหนักมาก balance 89 stamina 95วิ่งทั้งเกม เกือบจะถนัด2เท้าความแม่นยำมากๆมี skill ยิงไกลเอ้ยไม่ใช่ยิงปั่นโค้ง มี dipping shot ยิงส่าย ยิงไกลจบสกอร์ท่ายาก แล้วก็ตอกส้น ส่งดี มี skill เปิด มี side ก้อย แล้วก็มีส่ง ส่งแบบโยนอะแบบ lob เป็นไงทุกคน พาเวลเน็ตเวท100ตึงๆว่ะเพื่อนๆ ที่ผมอยากได้นี่ผมอยากได้มาแทนแบ็คแฮม เพราะว่าแบ็คแฮมก็เก่งอะแต่ว่ามันเล่นได้แค่ฝั่งขวาไง ถ้าเปิดฝั่งขวาแบบแม่นยำจริง แม่นจริงยอมรับ เปิดปุ๊บได้มงอะ แต่อันนี้เล่น ไม่ใช่ แต่เน็ตเวทเล่นขวาได้ซ้ายได้ไงทุกคน เป็นไง100ตึงๆสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้channel ของพวกเราด้วยนะครับ อันแน่แล้วเอามาเปลี่ยนทำไมนะอันแน่ไอ้ต้น เดี๋ยวมีไฮไลท์ให้ดูนิดหน่อยนะครับ ไปดูกันเล
Two up now, and they are cruising.
ย นี่ไงพาเวลเน็ตเวด ถ้าจำไม่ผิดลูกนี้น่าจะ
Quite exquisite, brilliantly dispatched.
ถ้าจำไม่ผิดลูกนี้น่าจะ
Nedved simply judged everything beautifully.
ยังไง
That takes a lot of training and practice,
ยังไง คา ฟูคาฟูเปิด มา
and we know what practice can make.
จักรยานอากาศไปดิ พาเวล เน็ตเวด
When the manager called on him, he was only too happy to repay that faith.
คาฟูคาฟูเล็งคา ฟูเปิดออกมา
That's just as the manager would have seen it, an impact sub.
จักรยานอวกาศเป็นไงโคตรสวยว่ะทุกคน ดูใหม่กันอีกทีช้าๆชัดๆเปิดเข้ามาภาพดังบับ เกินไป เกินไปโหดเกินไป ดูดิ เปิดมา ยิงอย่างกับกองหน้า โอ้โห เกินไปแล้วป่า อันนี้ก็เป็นพวกไฮไลท์ที่แข่งกับบอทอะไรพวกนี้นะ เนี่ยบอท legend อ่ะ โอ้โห บอทแม่งโคตรดุผมบอกเลย ไป ดูเกมกัน เบาเสียงนิดนึง เบาเสียงซักนิดนึง เจอเซบีย่าไป เบาอีกนิดนึง ไป เน็ตเวดโอ้โห เน็ตเวดไม่ฟิตด้วย แทนเปเป้ไป ไป ลุย เปิดให้รุดฟานมง เปิดให้รุดฟานมง บังนะ
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
ไป
Conditions absolutely beautiful. Perfect for the football game.
เคลียร์ เริ่มเกมแล้วครับ เคลียร์ดิ
Temperatures are kind as well.
เคลียร์แล้วครับผ
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
ม ยังอะ แมทเทอุ สออกมาคาฟูออกมาติด
Surely
แล้วมาดูจังหวะนี้ครับ น่าจะเป็นจังหวะ counter attack ออกมาที่เวล่าตัดบอลได้ออกมาที่เน็ตเวดวิ่งมา
Toss the ball there, great tackle. Chance to break.
วิ่งมา
He's got away.
วิ่งมา เปิด ปังโอ้โห
There's the shot! Now who's going to be first to this?
เซฟ เกินปุย มุยโก ก็เก่งเกินนายก็เก่งเกินมา
He can get that clear.
เน็ตเวททุ่มต่อยังไง ทุ่มไป ทุ่มดิ ทุ่มมาที่วีเอล่าเน็ตเวทออกมา เปิด ลง
That's a good block, but at the expense of a corner.
เปิดเข้าหัว เลยนะเมื่อกี้ แต่ว่ารุดฟานมงออกไป มาดูเอาเน็ตเวทมาเปิดมุมกันสักนิดนึง เอาโหลดนานเกินมาละ ยังไง เปิดไป เปิดมาบงแมทเทอุส เกือบโดนเคลียร์ออกมาได้
Clear.
ยังไม่พ้นยังไง
And now they can spring out of defence.
ยังไงเขาสวนมา ยังไงลาฟา
Rafa Mir,
เมียโดนไล
he's shifting through the gears here.
กาดแย่งไป ก่อนโดนแย่งไปอีกทีนึงยังไงโดนเมาดินี่เก็บงานไปดี
Sevilla
และก็จบครึ่งแรกไปอย่างน่าเหลือเชื่อ
interesting game up to now.
0-0 เปลี่ยนเอาลุดฟานออกเอาฮาแลนด์เข้ามาเลยยังไงเราก็ต้องทำประตูด้วยการหม่งให้ได้
5 minutes, it is
เราต้องชงให้เน็ตเวท
change perhaps after half time.
มา เขี่ยเริ่มกันเลย มายังไง
Going for the second
ส่งมากลางสนามส่งมาแมทธิอุสรอดักอยู่
First half
ยังไง
really produced the
ยังไง
we'd have liked. Hopefully
ส่งกลับมาลาฟาเมีย
save the second.
ลาเคเต็ดลาฟาเมีย
Be the case though.
บังบอลไว้
We'll want to see more energy and invention early on.
โดนเมาดินี่แย่งไปออกมาที่คาร์ลอสคาร์ลอสออกมาเนม่าพลิกหนึ่งทีติดเรียบร้อย
Really
เรียบร้อยยังไง
well marshalled there because he was denied the opportunity to turn.
ยังไง โล่ ผมได้ ทุ่มโดยโรเบโตคาร์ลอสทุ่มไกลออกไปให้ดินโยไขว้ออกมาให้เวล่าออกมาที่คาฟูรอแล้วแทง
Nice little ball through.
ออกมาที่เน็ตเวดวิ่งมา
Nedved providing an outlet on that flank.
เปิ ดฮาแลนด์ เปิดเข้าหัวนะเมื่อกี้แต่ว่ามีคนมาแย่งมงไง และจังหวะนี้เป็นจังหวะ counter attack อีกแล้วออกมาที่คาฟูวิเอล่าเข้ากลางมาที่ดินโย
From an attacking perspective,
เลี้ยงเข้ามาเน็ตเวดล็อกในทีนึง
it's a old game.
ออกมาที่คาฟู
It's a
ล้อแล้วก็แทงเข้า
what we've seen so far.
มาเน็ตเวด
Neither side has produced that many efforts.
เปิ ดเรียบร้อยเออร์ลิงฮาแลนด์ assist โดยพาเวลเน็ตเวด
He has breathed
เปิดเข้าหัวผมบอกเลย
utterly
แล้วมาดูกันช้าช้าชัดชัดคาฟูแทงออกมาที่เน็ตเวด
unashamed certainty.
โด นเข้ามาเรียบร้อย
Most of the
ฮาแลนด์ก้มตัวมงไปทำไมไม่ใช้ขามงเอ้ย
perfect time,
ทำไมไม่ใช้เท้า
perfect angle.
ยิงเข้าไปวะเพื่อนเน็ตเวดเปิด เข้ามาฮาแลนด์ก้มตัวลงมงทำไมพี่ไม่เอาเท้าเตะ แล้วมาลูกนี้ยังไงคาฟูดวลกับดาคาฟูแย่งได้เมาดีนี่ออกมาดินโยออกมาคาฟูยังได้อยู่เน็ตเวดกะชากออกมากะชากทีนึง กะชากอีกทีนึงไหมเปิดฮาแลนด์จักรยานอวกาศ
Needed a better touch, and you could see his
โดนสกัดออกไปได้ ยังไงลูกนี้น่าจะเป็นจังหวะพลาดเขาพลาดมาที่ชาไนเดอร์ชาไนเดอร์วนวนอีกทีนึงรอคาฟูคาฟูแทงออกมาเน็ตเวดเน็ตเวดเน็ตเวดไม่ทันนะครับผม
Interesting ball.
ยังไงจังหวะนี้คาฟูอีกแล้วคาฟูอีกแล้วตัดบอลได้ออกมาชาไนเดอร์ชาไนเดอร์รอแทงออกมาเน็ตเวดกระชากเปิดเข้ามาให้ฮาแลนด์ โดนสกัดออกไปได้
More chances can they realistically expect now?
แล้วมาดูจังหวะนี้คาซียาร์ดมาที่มัลดินี่มัลดินี่ออกมาที่คาฟูเหมือนเดิมภาพเดิมเดิมเน็ตเวดเน็ตเวดมาที่แมท
That's been intercepted. Passing is crisp and sharp.
ชาไนเดอร์ชาไนเดอร์แทงแทงไหม แทงออกมาที่เน็ตเวดเน็ตเวดยังไง
Gets his pass away. Nedved.
ล็อกที่นึงปัน
He's onside.
ปัน ติดบล็อกนะครับลูกนี้
Oh, he's going to be disappointed with that.
แล้วจังหวะนี้เกตาเฟ่โยนยาวมาสกัดได้โดยวีเอล่าดินโยตอกส้นออกมาที่คาฟูคาฟูรอแล้วแทงเน็ตเวดกะชากหลุดเข้ามาทางกรอบกับขวาเปิดเข้ามาที่เนม่าสะบัดหม่งนิดเดียวเรียบร้อย ขนาดเนม่าไม่มี heading ยังได้หม่งอ่ะ ต้องเปิดแม่นขนาดไหนนี่
Terrific header.
เอาเนม่าบอกเอาเท้ามาเลยเดี๋ยวพี่ขัดให้น้อง
Well, I don't think he could have asked for a better ball in there, Peter.
แม่นเกินแม่น เกินเปิดแม่นเกิ น
All he had to do was
แล้วเรามาดูภาพช้ากันชัดๆเน็ตเวดเน็ตเวดโยนเข้ามา นี่ไงเนม่าแบบย่อตัวรอสะบัดอย่างเดียวอะไม่ต้องขยับตัวไปไหนเลยแบบเปิดแม่นจัดอะดูนะดูนะ เปิดเข้ามาเนม่าแบบย่อตัวรอมงเนี่ยสะบัดแบบนิดเดียว เรียบร้อยเป็นประตูไปแล้วมาดูจังหวะนี้เขาโยนยาวมาตรงกลางสนามแมทเทอุสตัดได้ออกมายังไม่ออกออกมาที่ดินโยดินโยมาที่เน็ตเวดเน็ตเวดขอลองปั่นโค้ง กดเกือบเต็มหลอดครับลูกนี้ผมกะว่านะ
The opposition was pretty sloppy
น่าจะเกือบเต็มหลอดไม่งั้นคงไม่หลุดออกไปไกลขนาดนี้แต่ดูการปั่นของเขาเมื่อกี้เท้าซ้ายนะ
so very nearly made.
เท้าซ้ายยังโค้งขวาได้ซ้ายได้ แล้วมาดูลูกนี้ดินโยจะยิงบอกไม่ให้ยิงเอาเน็ตเวดมายิงดีกว่า
A genuine chance to increase the lead.
ผมเป็นคน ที่ยิงฟรีคิกไม่ค่อยเก่งนะแล้วมาดูกันลูกนี้ยังไงเข้าหรือไม่เข้าคอมเมนต์ไว้เลยด้านล่าง เข้าไหม เข้าหน้าต่างอะดิครับเฉียดไปนิดเดียว ไปละทุกคนเจอกัน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครบ 1,000 เร็วๆด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปนะ สวัสดีครับ